มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราศีเมษ กุมภ์ ธนู กรกฎ สิงห์ และตุลย์ หมอดูฟันธง เรื่องของดวงชะตาราศีถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หมอวายหรือว่าหมอดูโอปป้า ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook เปิดชะตาราศีที่จะพ้นเคราะห์ชะตาพลิก หลังพ้นวันที่ 17 ตุลาคม ชีวิตจะดีขึ้นเงินจะเข้ารัวๆ ชีวิตที่ตกอับจะกลับมามีโชคได้แก่ราศีเมษ กุมภ์ ธนู กรกฎ สิงห์ และตุลย์ 6 ราศีนี้กำลังจะผ่านต้นเดือนตุลาคมที่ย่ำแย่สุดๆไปแล้ว ถูกหลอกถูกโกง ถูกเอาเปรียบ ถูกก่อกวนให้รำคาญใจ ปัญหาเหล่านี้จะคลี่คลายหลังวันที่ 17 ตุลาคม 2567 ชีวิตจะดีขึ้น คนดีๆจะเข้ามา คนไม่ดีจะเดินออกไปเอง ดวงจะได้ของใหม่โปรเจกต์ใหม่เงินจะเข้ารัวๆ ผู้ใหญ่กลับมาอุปถัมภ์ชีวิตที่ตกอับจะกลับมามีโชค ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ